สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้ครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการพูดคุยในเรื่องราวของอัลกุรอานกับการนำเสนอสิ่งต่างๆที่เป็นความเข้าใจของบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรีนนักวิชาการที่อธิบายอัลกุรอานพี่น้องครับเราก็อยู่กันกับการอธิบายอัลกุรอานในซูเราะห์อาลอิมรอนในโองการที่176นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการปลอบใจท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสนทูตของพระองค์นะครับในสิ่งต่างๆที่มาประสบกับท่านรอซูลดังนั้นพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในโองการหลังจากนี้ที่ผมจะได้พูดคุยกับท่านพี่น้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กระทำการตำหนิในเรื่องราวของความตระหนี่ความถี่เหนียวแล้วก็เป็นการนะครับส่งสัญญาณถึงการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในโองการที่176 177 178 179 และ 180 นะครับเป็นโองการที่นักวิชาการมุฟัสซิรีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิบนุญะรีรอัตตบารีนะครับท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ท่านก็ได้อธิบายเอาไว้เป็นหมวดนะครับหมวดเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพื่อที่จะ บอกกล่าวสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้รู้ถึงสิ่ง ประเด็นหลักๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรง1ปลอบใจท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ตำหนินะบรรดาความตระหนี่ความถี่เหนียวไม่ว่าจะอยู่ที่ใครก็ตามนะครับแล้วก็นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ได้ถูกอธิบายเอาไว้นะครับในโองการทั้งหมดที่กล่าวมาเอาพี่น้องครับใครมีอัลกุรอานแปลไทยหรือพี่น้องท่านใดที่มีพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอยู่ในมือเปิดไปในซูเราะห์อาลอิมรอนโองการที่176นะครับพี่น้องเชิญนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม วะลายะฮซุนกัลลซีนะ ยุซาริอูนะฟิลกุฟริอินนะฮุม ลัยยะดุรุลลอฮะชัยอา ยูรีดุลลอฮุอัลลายะจอะละละฮุมฮัซซันฟิลอาคิเราะติวะละฮุมอาซาบุลอาซีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเช่นนี้ครับวะลายะฮซุนกะแปลว่าอะไรพี่น้องครับจงอย่าให้บรรดาผู้ที่อะไรนะอัลลาซีนะจงอย่าให้บรรดาผู้ที่ ยูซาริอูนะรีบเร่งคำว่าซาระอะยูซาริอูนะครับหรือมาจากคำว่าซาระอะยัสระอูนะครับแปลว่ารีบเร่งจงอย่าให้บรรดาผู้ที่รีบเร่งนั้นนะครับทำการนะ ฟิลกุฟรีทำการปฏิเสธศรัทธา นะครับคำว่าลายะฮซุนกะแปลว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่าให้บรรดาผู้ที่รีบเร่งไปสู่การปฏิเสธศรัทธาเสียใจนะคำว่ายะฮซุนกะเสียใจกับตัวของเจ้านะอย่าให้บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานะรีบเสียใจนะกับสิ่งที่ นะครับมาประสบกับพวกเจ้าทั้งหลายตรงนี้หมายความว่ายังไงพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายกันนะครับดูในวรรคต่อมาอินนะฮุมลันยะดุรุลลอฮะชัยอันแท้จริงพวกเขานั้นไม่ก่อเกิดอันตรายคำว่ายะดุรูพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถทำอันตรายอะไรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะชัยอันอย่างหนึ่งอย่างใดก็ไม่มีนะครับพวกเขาไม่สามารถที่จะให้พยันตรายเกิดขึ้นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยยูรีดุลลอฮุอัลลายะญะอะละละฮุมฮัซซอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับบอกว่าพระองค์ทรงต้องการที่จะไม่ให้มีส่วนได้ไม่ให้มีส่วนเหลือใดๆหรือไม่พระองค์ไม่ต้องการที่อยากจะแบ่งส่วนใดๆนะครับให้กับใครพี่น้อง นะให้กับพวกเขาตรงนี้หมายถึงบรรดาผู้ที่เป็นปรปักษ์กับอัลลอฮ์บรรดาผู้ที่เป็นศัตรูกับอิสลามนะอย่าเพิ่งรีบเสียใจเดี๋ยวก่อนการที่อิสลามมีชัยชนะเหนือพวกเขาเนี่ยอย่ารีบเสียใจใจเย็นๆใจร่มๆอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขู่คาดโทษกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เขานั้นไม่สามารถจะทำพยันตรายกับบรรดาผู้ศรัทธาได้ไม่สามารถที่จะให้อันตรายใดๆกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะไม่ให้เขามีส่วนร่วมใดๆจะไม่ให้เขาได้รับส่วนแบ่งใดๆกับพวกเขาในโลกใบนี้นะครับ ฟิลอาคิเราะห์หรือจะเป็นในวันปรโลกในโลกหน้าก็เช่นเดียวกันนะวะละฮุมอาซาบุลอาซีมและสำหรับพวกเขาเหล่านั้นที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาจะได้รับการโดนลงโทษอย่างใหญ่หลวงอย่างแสนสาหัสอย่างหนักหน่วง อันนี้คือการสัญญาร้ายจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและผู้ที่เป็นปรปักษ์กับศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโองการที่ 176 โองการต่อมาครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับบอกว่ายังไงอินนัลลซีนัชตะรวุลกุฟรบิลอีมานิไลยะดุรุลลอฮะชัยอา วะละฮุมอาซาบุลอาลีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวซ้ำอีกอายะห์หนึ่งนะครับในช่วงหลังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันว่าไม่มีภยันตรายอะไรใดๆที่เกิดขึ้นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ที่จะเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺกล่าวว่ายังไงอินนัลลซีนะอินนัลลซีนะแปลว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ซึ่งนะอิชตะรอวุลกุฟรอนะครับคำว่าอิชตารอยัชตารีเนี่ยแปลว่าซื้อนะครับอิชตารอยัชตารีเนี่ยแปลว่าซื้อซื้ออะไรพี่น้องครับอัลกุฟรอพวกเขาเหล่านั้นซื้อหรือซื้อเนี่ยหมายถึงการแลกเปลี่ยนนะครับนัยยะของการซื้อเนี่ยหมายถึงการแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืมคำว่าอิชตารอวุลครับคำอิชตารอวุลเนี่ยพวกเขาได้กระทำการซื้ออัลกุฟรอซื้อการปฏิเสธการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละครับที่พวกเขาแลกอะไรแลกด้วยกับผลประโยชน์ในดุนยาต้องการอยากจะมีชีวิตที่ผาสุกต้องการอยากที่จะล้มคว่ำนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการอยากที่จะลบอิสลามออกจากพื้นเขาเรียกว่าพื้นแผ่นดินนะครับไม่ให้อิสลามคงเหลืออยู่พวกเขาแลกพวกเขาซื้อนะครับด้วยกับการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการเป็นปรปักษ์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซื้อการปฏิเสธศรัทธาบิลอีมานีนะครับซื้อการปฏิเสธศรัทธาด้วยกับการศรัทธานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวนะครับจะมีบุคคลอยู่สองกลุ่มด้วยกัน1คนที่แลกนะครับศรัทธานะครับคือการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการที่พวกเขาได้ซื้อหรือแลกเปลี่ยนนะครับจากการปฏิเสธศรัทธาเพื่อที่จะมาศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นจะมีคนสองกลุ่มนี้ที่ถูกกล่าวเอาไว้ในอายะห์อัลกุรอานโองการนี้นะครับเป็นกลุ่มชนที่หนึ่งก็คือกลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลุ่มชนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มชนที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสงครามแห่งความเชื่อ นี่คือสมรภูมินะครับที่รบพุ่งกันในเรื่องของอุดมการณ์ในเรื่องของความเชื่อซึ่งมันมีความแตกต่างกันอย่างลิบลับพี่น้องครับดังนั้นพี่น้องดูนะคนที่ซื้อนะครับซื้อแลกซื้อนะครับ แลกซื้อการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการปฏิเสธพวกเขาจะมีผลลัพธ์อย่างหนึ่งแล้วคนที่ซื้อการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการนะครับ ต่อสู้และก็ทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะให้คำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนหยัดมั่นคงอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ คนสองกลุ่มนี้มีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแต่ในอายะห์กุรอานองค์การนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอินนัลลซีนัชตะรวุลกุฟรบิลอีมานใครก็แล้วแต่ที่ทำการนะครับซื้อสิ่งที่เป็นการปฏิเสธศรัทธาด้วยกับการกลับมาศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไลยะดุรุลลอฮะชัย ไลยะดุรุลลอฮุชัยอัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวลันเป็นการปฏิเสธสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจุบันจวบจนกระทั่งชั่วฟ้าดินสลายเป็นการปฏิเสธอย่างต่อเนื่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้เลือกใช้คำคำนี้เพื่อที่จะเป็นการบอกให้บรรดาผู้ศรัทธาตลอดจนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มีความสงบจิตสงบใจได้มีความมั่นใจนะครับอัลลอฮฺบอกว่ายังไงไลยะดุรุลลอฮะชัยอัน จะไม่มีอะไรจะไม่มีอันตรายใดๆที่จะเกิดขึ้นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้แต่นิดเดียวจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะแผ่วพาหรือเป็นอันตรายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะละฮุมในขณะเดียวกันพวกเขาเหล่านั้นที่แลกซื้อจนกระทั่งไปกลายไปเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นสำหรับพวกเขาเนี่ยเขาจะได้รับการโดนลงโทษอาซาบุนอาลีมุนอย่างแสนสาหัสอย่างเจ็บแสบดังนั้นอันนี้คือการสัญญาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะปลอบใจท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรครับถ้าพี่น้องได้ติดตามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสมรภูมิอุฮุดพี่น้องจะเห็นได้ว่า มันจะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ร่วมเดินทางไปกับท่านนบีแล้วนะครับระหว่างทางก็ปลีกตัวออกไปเพราะอะไรล่ะนะครับไปปั่นคนนะครับไปบอกกับผู้คนผู้ศรัทธาว่านะไม่ชนะหรอกการรบครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าพวกกุฟฟาร์มุชริกีนที่รออยู่เบื้องหลังเขาอูฮุดเนี่ยเขามากันเป็นจำนวนไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่มากกว่าเราไม่รู้ตะกี่เท่าต่อกี่เท่าพาผู้คนจากกองทัพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกจากกองทัพกลับหลังหันให้กับท่านนบีนะครับประมาณ300คนพี่น้องครับจากเดิมเนี่ยนะครับมากันเป็นพันนะแยกตัวออกไป300เหลือไม่ถึงพันแต่ไปสู้กับบุคคลที่มีจำนวนมากกว่าเป็นเท่าตัวไปสู้กับบรรดากุฟาร์มุชริกีนนี่แหละครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกำลังปลอบใจท่านนบีว่าอย่าไปเสียใจให้กับพวกบุคคลเหล่านั้นอย่าไปตระหนักอย่าไปตกใจอย่าไปสัมมหาอะไรกับบุคคลเหล่านั้นที่พวกเขาแลกซื้อนะการศรัทธาของเขาด้วยกับการปฏิเสธและพวกเจ้านั้นก็แลกซื้อนะทั้งหมดนี้ด้วยกับการศรัทธาของอัลลอฮ์ด้วยกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องกลัวอัลลอฮ์สัญญาเอาไว้พวกเขาจะได้รับการโดนลงโทษอย่างแสนสาหัสในวันปรโลกหรือว่าใน อาคิเราะห์นั่นเองนะครับในอายะห์กุรอานโองการที่178อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อวะลายะฮซะบันนัลลซีนะกะฟะรูอันนะมานุมลีละฮุมค็อยรุนลิอันฟุซิฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอินนะมานุมลีละฮุมลิยัซดาดูอิสมันวะละฮุมอาซาบุมมุฮีนุนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในโองการนี้นะครับวะลายะฮซะบันอย่าคิดเชียวนะหรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าหาใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะยะฮซะบันนัลลซีนะกะฟะรูนะ หาใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำการขอมาอัฟครับนะวะลายะฮซะบันนัลลซีและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาอย่าได้คิดเชียวนะ เมื่อตอนต้นของอายะนะครับอายะก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนได้ศึกษากันมาพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าผู้ศรัทธาอย่าได้คิดเชียวนะว่าอัลลอฮฺจะปล่อยให้คนที่ถูกสังหารในสมรภูมิรบเนี่ยให้เขาตกต่ำหรืออยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ใช่นะ และในครั้งนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการบอกกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาวะลายะฮซะบันนัลลซีนะกะฟารูและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเจ้าพวกเขาอย่าได้คิดเชียวนะ อย่าได้คาดการเชียวนะครับ นะว่ายังไงพี่น้องอันนะมานุมลีละฮุมค็อยรุลลิอันฟุซิฮิมนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงประวิงเวลาให้กับพวกเขานะค็อยรุลละค็อยรุลแปลว่าอะไรดีนะลิอันฟุซิฮิมและประวิงเวลาให้กับพวกเขาเนี่ยมันจะเป็นการดีสำหรับตัวของพวกเขาอย่าคิดแบบนั้นเชียวนะเพราะมันไม่ใช่อย่างนั้นโดยสิ้นเชิงอินนามานุมลีละฮุมลียัซดาดูอิสมันแต่การประวิงเวลาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นที่มีให้กับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นนะครับคำว่าลิยัซดาดูเพื่อที่จะลีแปลว่าเพื่อที่จะยัซดาดูพระองค์จะได้ทรงเพิ่มอิสมันสิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นความผิดให้กับพวกเขานั่นเอง วะละฮุมอาซาบุมมุฮีนและพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการลงโทษอย่างอัปยศอดสู ดังนั้นพี่น้องจะเห็นได้ว่าในสมรภูมิอุฮุดนะครับก็ยังมีบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นที่เขายังมีชีวิตอยู่ที่เขายังไม่ตายที่เขาถอยร่นทัพของเขานะครับกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาแล้วเขาก็คิดว่านะพวกเขาเนี่ยมีชัยเหนือบรรดามุสลิมผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วให้เขามีชีวิตอยู่อย่างสุขนะครับรื่นเริงอยู่บนความดีใจ อยู่บนอะไรครับชัยชนะที่พวกเขาคาดคิดเอาว่าเขามีชัยเหนือบรรดากองทัพมุสลิมมีชัยเหนือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์เตือนพวกเขาอย่าได้คิดเชียวว่าสิ่งต่างๆที่พวกเขาได้รับสิ่งที่พวกเขาได้เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มพูนความดีงามอะไรให้กับตัวของพวกเขาหรอกแต่เป็นการเพิ่มพูนสิ่งที่เป็นความผิดเป็นการเพิ่มพูนโทษที่แสนสาหัสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ให้เกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าต่อมาในโองการที่179บอกว่ายังไงพี่น้องครับมากานัลลอฮุลียะซะรัลมุมินีนะอะลามาอันตุมอะลัยฮัตตายะมีซัลคอบีซะมินัตฏอยยิบีในวรรคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับมากานัลลอฮ์ในวรรคนี้ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับนะมากานัลลอฮุลียะซะรัลมุมินีน ใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทอดทิ้งบรรดาผู้ศรัทธา อะลามาอันตุมอะลัยฮัตตายะมีซัลคอบีซะ ใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทอดทิ้งบรรดาผู้ศรัทธาไว้ในสภาพที่พวกเขากำลังเป็นอยู่ก็หาไม่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺจะไม่ได้ทอดทิ้งบรรดาผู้ศรัทธาในสมรภูมิครั้งนี้เพราะอะไรครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงจำแนกพี่น้องดูนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทอดทิ้งให้บรรดาผู้ศรัทธาอยู่บนความเศร้าโศกเสียใจกับการปราชัยในสงครามอุฮุดนะครับอัลลอฮ์ไม่ได้ทอดทิ้งให้บรรดาผู้ศรัทธาอยู่บนความนะครับทุกข์ระทมแต่อย่างใดนะฮัตตายามีซัลคอบีซะมินัตฏอยยิบแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการพระองค์ประสงค์ที่จะจำแนกระหว่างสิ่งต่างๆที่เป็นความเลวกับสิ่งต่างๆที่เป็นความดีจะแยกจำแนกสิ่งที่เป็นความโสมมออกจากของดีจะแยกคนชั่วออกจากคนดีนะครับนี่คือเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์ได้ทรงกล่าวต่อว่ามา กานัลลอฮุลียุตลิอะกุมอะลัลฆอยบิวะลากินนัลลอฮะยัจตะบีมิรรุซุลิฮิมินมันชัยมันยะชาอู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับบอกว่าพระองค์ทรงจำแนกคนเลวออกจากคนดีแล้วก็หาใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงมองเห็นสิ่งที่เร้นลับนะก็หาไม่นะครับใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเขาเห็นในสิ่งที่เป็นความเร้นลับก็หาไม่ไม่ใช่แต่ทว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อแต่ทว่าพระองค์นั้นทรงคัดเลือกผู้คนที่พระองค์ประสงค์นะครับไม่ยาชะพระองค์ประสงค์นะครับคัดเลือกกำลังอยู่ในการคัดเลือกดังนั้นนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อฟะอามินูบิลลาฮิวะรอซูลิพวกเจ้าทั้งหลายจงศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์เถิดวะอินตุมินูวะตัตตะกู วะตัตตะกูฟะละกุมอะจรุนอาซีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกเจ้าจงศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์และจงศรัทธามั่นต่อรอซูลของพระองค์เถิดหากพวกเจ้าศรัทธาและยำเกรงนะสำหรับพวกเจ้าก็คือรางวัลอันยิ่งใหญ่ดังนั้นพี่น้องครับในโองการนี้เป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามจะปลอบใจท่านรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาที่ติดสอยห้อยตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในวรรคสุดท้ายในโองการสุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับต่อมาวะลายะฮซะบันนัลลซีนยับคลูนะบิมาอาตาฮุมุลลอฮุมินฟัฎลิฮิฮุวะค็อยรุลละฮุมบัลฮุวะชัรรุลละฮุมซายุตาวะกูนะมา บะคิลูบิฮิยอมัลกิยามะติวะลิลลาฮิมีราซุสสมาวาติวัลอัรฎิวัลลอฮุบิมาตะอ์มาลูนะคบีรุนในโองการที่180นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จบเรื่องราวต่างๆเหล่านี้บอกยังไงบรรดาผู้ที่ตระหนี่จำเอาไว้เลยนะบรรดาผู้ที่ตระหนี่ทีเหนียวกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทรงประทานให้กับพวกเขานะด้วยจากความกรุณาจากความเมตตาของพระองค์นั้นอย่าได้คิดเป็นอันขาดเชียวนะว่ามันจะเป็นการดีสำหรับพวกเขา อย่าได้คิดเชียวนะว่ามันจะเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขาแต่ทว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับพวกเขาแน่นอนซึ่งพวกเขานั้นจะอะไรครับจะถูกคล้องเอาไว้ด้วยกับสิ่งที่พวกเขาได้ตระหนี่ทีเหนียวเอาไว้ในวันกิยามะห์สำหรับอัลลอฮ์นั้นคือมรดกแห่งบรรดาชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ต่อสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติเอาไว้ดังนั้นพี่น้องครับอันนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่เราได้รับรู้ได้รับทราบจากโองการต่างๆที่เป็นบทสรุปนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวคาดโทษเอาไว้เกี่ยวกับบรรดาผู้ที่มีความตระหนี่ผู้ที่มีความถี่เหนียวนะครับการที่พวกเขานั้นจะ ใช้จ่ายทรัพย์สินของเขาไปในหนทางของอัลลอฮฺแต่พวกเขาเก็บมันไว้ไม่ยอมใช้จ่ายไม่ยอมเสียสละมีคนบางกลุ่มเสียสละชีวิตและทรัพย์สินเพื่อที่จะปกปักรักษาศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มีคนอีกบางกลุ่มเช่นเดียวกันที่เขาตระหนี่ทีเหนียวไม่ยอมใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในหลายๆโองการที่มาสนับสนุนเรื่องราวของการใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺยกตัวอย่างเช่นในซูเราะห์อัลฮะดีษโองการที่7ที่บรรดานักวิชาการอธิบายเอาไว้แล้วก็หยิบยกมาอธิบายกับโองการที่เราได้พูดคุยกันนะครับวะอัลฟิกูมิมมาญะอะละละกุม มุสตัคลาฟีนะฟีฮิ บอกว่ายังไงจงบริจาคสู่เจ้าทั้งหลายจงบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำให้แก่พวกเจ้าเป็นตัวแทนในการบริหารมันดังนั้นนี่แหละครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้พวกเราใช้จ่ายให้พวกเรานั้นพยายามใช้ทรัพย์สินเงินทองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานเป็นปัจจัยยังชีพให้กับพวกเราได้ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นความตระหนี่ทีเหนียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่ไม่ยอมใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระวังให้ดีนะครับอายะห์อัลกุรอานโองการนี้เป็นโองการที่ตำหนิบรรดาผู้ที่ไม่ยอมใช้ทรัพย์สินเงินทองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับเขาในการที่จะปกปักรักษางานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะปกปักรักษาศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระวังเอาไว้ให้ดีเราก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างแสนสาหัสในโลกหน้านั่นเองดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสมรภูมิอุฮุดแล้วก็เป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวปลอบใจท่านนบีนะครับถึงแม้ว่าสงครามครั้งนี้ท่านนบีจะเจ็บตัวจะเสียเลือดซอฮาบะห์หลายท่านถูกสังหารและกองทัพมุสลิมนั้นเพลียงพล้ำนะครับเกือบจะพ่ายแพ้ด้วยซ้ำไปก็มีบุคคลอีกบางกลุ่มที่ตระหนี่ทีเหนียวแล้วก็หนีทัพนะครับออกจากกองทัพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาเอาไว้แล้วทุกคนจะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือจะเป็นบุคคลที่กลับกรอกเป็นบุคคลที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนจะได้รับผลกรรมที่พวกเขาได้กระทำเอาไว้นะครับเวลาหมดลงแล้วครับจากลาแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบและพูดคุยกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวันนี้จากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม